แชซาแชล่า สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะกับคำทักทายภาษาลาหู เพื่อให้เข้ากับชุดรวมไปถึงสถานที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ อย่างพระราชตำหนักดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าใส่ชุดจัดเต็มกันขนาดนี้ วันนี้จะขอพาทุกคนไปชมวิถีชีวิตของชาวลาหูบนดอยตุงกัน กับงานหัตถกรรมปักมือของกลุ่ม I am Lahu จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปตอนต้นรายการแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพามาชมวิถีชีวิตของชาวลาหูกัน ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านขาแหย่งพัฒนาแล้วค่ะ กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน I am Lahu นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณีพรสกุลไพศาลนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน I am Lahu ค่ะ
ค่ะพี่นีคะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมีชนชาติพันธุ์อย่างชนเผ่าลาหูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าต้นกำเนิดหรือว่าที่มาที่ไปที่มาอาศัยอยู่ที่เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงให้พี่นีเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วชนเผ่าลาหูนะคะกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะ ตอนแรกอยู่ที่ประเทศจีนทิเบตนะคะ แล้วก็มาที่ประเทศพม่าค่ะ จากนั้นก็มาที่ประเทศไทยตอนเหนือของประเทศไทยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็กระจายอยู่หลายจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็ยังมีในต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าชาวลาหูเองก็มีมรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีที่ดีงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยอย่างประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอะค่ะมีอะไรบ้างคะพี่นี
ใช่ค่ะ หลักๆที่สำคัญนะคะก็จะมีประเพณีปีใหม่ลาหูนะคะ ซึ่งจะรู้จักกันในชื่อว่าจักคึแต่ในภาษาพูดของลาหูดำของเราเองเนี่ยจะพูดว่ากาเคะนะคะ แต่ในภาษาที่รู้จักทั่วไปก็คือจักคึซึ่งจะตรงกับช่วงเทศกาลของจีนค่ะ คนจีนนะคะเราก็จะมีการสวมใส่ชุดลาหูแบบดั้งเดิมนะคะ เต็มยศเลย แล้วก็จะมีในส่วนของย่ามสีแดงใส่หมวกค่ะ แล้วก็มาเต้นกันเป็นวงล้อมวงอย่างสนุกสนานเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ค่ะและเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราตามมาดูกันถึงที่นี่นะคะก็คือชุดชนเผ่าอย่างชุดลาหูที่นอกจากจะเอาไว้ใช้สวมใส่แล้วนะคะลวดลายก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติแล้วก็ความเชื่อของชาวลาหูด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งลวดลายของลาหูนะคะ เป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น หลักๆก็จะมีอยู่ 5 ลายด้วยกัน เวลาที่เราทำผลิตภัณฑ์ชิ้นงานต่างๆ เราก็จะเอาลวดลายหลักๆเหล่านั้นนะคะ มาใส่ลงไปในเสื้อผ้าและชิ้นงานค่ะ ซึ่งก็จะมี 5 ลายเป็นภาษาลาหูนะคะ ก็จะมีลาย ขะปะว้อยนะคะเป็นความสามัคคีค่ะแต่ละลายก็มีความหมายนะคะแล้วก็ขะปะเชเชเนี่ยแปลว่าความแหลมคมความฉลาดนะคะขะปะโต๊ะแขะก็หมายถึงการ ทำเกี่ยวกับข้าวการทำมาหากินนะคะแล้วก็มีขะปะแม่สุเต้สือเต้ก็คือหนึ่งซึ่งหมายถึงชีวิตความเป็นโสดค่ะแล้วก็มีขะปะแม่เสือยี่เสือนะคะนี่ก็คือสองเป็นชีวิตแห่งเป็นคู่ค่ะซึ่งความหมายลวดลายของลาหูเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เรายังคงความเป็นลวดลายไว้ในตัวของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชน I am Lahu ของเราล่ะคะมีจุดกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่นี
ค่ะตอนแรกนะคะในหมู่บ้านนี้นะคะซึ่งก็จะมีกลุ่มแม่ๆที่เขาทำหัตถกรรมลาหูอยู่แล้วเป็นเหมือนกับผู้มีความเชี่ยวชาญและฝีมือที่ประณีตนะคะตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้มีกลุ่มค่ะซึ่งเขาก็จะรับออเดอร์ตามที่เขาสะดวกนะคะพอตอนหลังเริ่มมีการไปออกบูธเราก็เลยมีการไปรวบรวมผลิตภัณฑ์เหล่านี้จากกลุ่มแม่ๆไปจำหน่ายพอออกไปจำหน่ายเราเริ่มเห็นช่องทางการตลาดที่กว้างขึ้นก็เลยมองหาโอกาสที่เราจะพัฒนาให้กว้างมากขึ้นนะคะก็เลยมีการเปิดเพจด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยเริ่มที่จะพัฒนารวมกลุ่มกันแล้วนะคะและมีในส่วนของการพัฒนาที่จะในเรื่องของโทนสีแล้วก็รูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะและเห็นชุดสวยๆแบบนี้ขั้นตอนกว่าที่จะออกมาเนี่ยทราบมาว่าไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีหลากหลายขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้สมาชิกในกลุ่มหลากหลายคนทำด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งในเสื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะถ้าเป็นของงานดั้งเดิมเนาะเราก็จะมีทั้งคนที่ติดหมุดเงินแบบนี้ค่ะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เขาก็จะติดหมุดเงินนะคะในเรื่องของคนที่ทำลวดลายมีความชำนาญในการทำลวดลายเขาก็ทำลายผ้านะคะแล้วก็จะมีคนที่มาเย็บเป็นตัวเสื้ออีกคนนึงซึ่งพูดได้ว่าในหนึ่งชิ้นงานเนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่ร่วมมือกันสร้างขึ้นมาและพูดได้เลยว่าในหนึ่งชิ้นงานนะคะก็จะมีเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนหลายๆคนค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าประณีตมากๆเลยนะคะเพราะว่าใช้มือทำในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะและอย่างตอนนี้ค่ะรูปแบบหรือว่าลวดลายของกลุ่มเรามีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไปจากรูปแบบดั้งเดิมยังไงบ้างคะพี่นี
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสของเรานะคะของทางกลุ่มนะคะที่เราหลังจากที่เรารวมกลุ่มเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนานะคะโดยเฉพาะของโครงการของออมสินนะคะซึ่งเป็นโครงการสุดยอดนักพัฒนาคนออมสินหัวใจเพื่อชุมชนนะคะของธนาคารออมสินภาค 9ซึ่งก็ได้เข้ามา พัฒนาให้กับเรานะคะร่วมกับคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะในเรื่องของการใช้โทนสีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยดั้งเดิมเราใช้โทนสีแบบสีสดอะค่ะสีสดหลังจากนี้เขาก็ได้เริ่มมาพัฒนาออกแบบในเรื่องของการใช้โทนสีให้มีความละมุนมากขึ้นให้ทันต่อยุคสมัยมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็ถือว่าธนาคารออมสินนะคะได้เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะคะเพื่อการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มในชุมชนได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะพี่นีค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะพี่นีค่ะฝากช่องทางการสั่งซื้อสินค้าดีๆของเราหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ I am Lahu เรามีจำหน่ายในเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าเพจ I am Lahu หัตถกรรมชนเผ่าลาหูนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0896381908 นะคะ แล้วก็ยังมีการออกบูธจำหน่ายในที่ต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะมีการแจ้งไว้ในเพจนะคะ ซึ่งสามารถไปติดตามเพจได้เลยค่ะ
ค่ะอยากได้เสื้อผ้าสวยๆงานหัตถกรรมสวยๆของชาวลาหูแบบนี้ไปใส่นะคะก็สั่งซื้อตามช่องทางที่พี่นีให้ไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงอีกแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB กันไว้ด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอกล่าวขอบคุณพี่นีเป็นภาษาลาหูค่ะด้วยคำว่าอโบอือจาค่ะพี่นีอโบอือจาค่ะ
ขอบคุณจ้าค่ะ ขอบคุณจ้าค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ
อโบอือจาค่ะ บ๊ายบาย
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม